ดีจ้าพี่น้อง โอ้ย เดินไปเอากระป๋องไปหยอด อันนี้แม่อันไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะ เพราะว่า พี่เอาไปหยอดร้านอีก้าตรงบ้านเนี่ย แล้วทีนี้ เขา พินคุยโทรศัพท์อยู่ พินคุยโทรศัพท์กับน้องสาวอยู่ อัน คุยทางเฟซอะ แต่ทีนี้ว่า เขาก็เดินมาบอกพนักงานอ่ะ อีก้าเขาบอกว่า ฮัลโหล อะดูถ่าย เขาดูวิดีโอ ไหน ไม่ได้ถ่ายก็เลยว่าเงี้ย โอเค แกเขาคิดว่า พินถ่าย พินก็บอกว่าไม่ได้ถ่าย ตรงหยอดกระป๋องอะนะ แต่พินก็ไม่รู้นะว่าเห็นหลายคนเขาถ่ายกันอะไรกัน เขาถ่ายกันแบบบางร้านเขาคงไม่ห่วงมั้ง หรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่ร้านเนี้ยเขาบอก เห็นมีพนักงานผู้ชายมาบอก ก็เลยบอกฉันไม่ได้ถ่ายฉันคุยกับ น้องสาวฉัน เนี่ยเธอดูได้เลย คือเราตั้ง เราไม่ได้ตั้งนอนอย่างนี้เนาะเราตั้งอย่างนี้ เราบอกว่าฉันไม่ได้ถ่ายฉันคุยกับน้องสาวฉันเธอดูได้เลยนะเห็นน้องฉันไหม เขาบอกโอเคโอเค แล้วน้องมันก็งง พอดี คือหยอดกระป๋องก็ได้ เกือบ200นะพี่เขาให้มา พี่คนไทย เขาทำงาน ทำความสะอาด เขาก็ เดี๋ยวพิงก็ได้ไปทำกับเขาแหละ เพราะเขาให้ไปทำแทนเขา พิงก็เลย เอากระป๋องที่พี่เขาให้มานะมารวมกับกระป๋องตัวเองด้วยอะไรด้วยก็ได้เกือบ200ก็เลยซื้อ ผงฟู ไว้เผื่อทำขนมทำอะไร แล้วก็ ซื้อลูกเกด เนี่ยถ่าย YouTube แบบถ้าเราไม่ นั่นอ่ะ ก็เขาก็ไม่ให้เราถ่ายนะถ้าแบบบางร้านเขาก็ไม่ค่อยให้ถ่าย คือเขาบางร้านเขาก็ไม่ค่อยให้ออกมันนะ คือเขาไม่อยากให้แบบว่าอะไรออกจาก บางร้านเขาโปรโมทร้านเขาแล้วเขามีคนโปรโมทแล้ว แล้วเขา นั่นแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะ คิด อันนี้พินคิดเองนะ เขาก็เลยไม่อยากให้ โฆษณาร้านเขาละมั้ง พินก็ไม่ค่อยได้ถ่ายพินก็ไม่ได้ถ่ายหรอก คุยกับน้องสาว น้องสาว น้องสาวมือเป็นไก่แตกเลย <laughs> นางงงเลย พี่เขาว่าอะไรมั่งล่ะ โอ้ยเขาบอกว่าเขาคิดว่าพี่อะ ถ่ายตรงที่ว่าพี่หยอด ขวดอะไรอย่างนี้นะหยอดกระป๋อง พี่ไม่ได้ถ่าย ก็เลยบอกเขาไป เพราะว่ามัน อีก้าตรงบ้านนี่มันเล็กและอีกอย่างหนึ่งโซนคนเขา ยังไงอะ ที่เราจะหยอดกระป๋องอะ มันเขาไม่ได้นั่นไงคือแบบมันเป็นทางคนเดินไปเดินมาได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยว่า นั่นเอาก็เลยไม่ได้ถ่ายหรอกก็ไม่ได้ถ่ายหรอกก็คือว่า ตัวเองก็ถ่ายเฉพาะตัว ไม่ได้ถ่าย จะว่าตัวเองก็ถ่ายเฉพาะตัวเอง เพราะว่าเขาก็บอกตอนแรกเขามาถึงอะเขาก็บอกพูดพูดเราก็งงอะไร เสียตายเองงงทินคือแบบไม่เข้าใจ เขาพูดไวมากเลย เป็นผู้ชาย เหมือนถ้าดูไม่ผิดมันเหมือนว่าเป็นคน เอเชียเป็นแขกอะไรเงี้ย ทำงานอีก้าแหละแต่เขาใส่เสื้ออีก้าอยู่ เขาพูดไวอะเราไม่เข้าใจ ไวโพด แล้วก็บอกว่า พูดช้าๆฉันก็ไม่ ฉันไม่เข้าใจพูดช้าๆเขาก็เลยพูดบอก อ๋อเธอดูได้เลยฉันไม่ได้ถ่าย ก็เลยว่าอย่างนี้ อ๋อดูฟิล์มมา ดูฟิล์มมาเออ เขาบอกอะไรนะ แอดูฟิล์มมา คือเราถ่ายเหรอถ่ายวีโออะไรเงี้ยนะแล้วก็บอกไม่ได้ถ่าย คุยกับน้องทางเฟซเห็นหน้า คุยกับน้องแล้วเสีย แล้วก็บอกว่า เห็นหน้ากันอะคือเสียอังซิกเสีย มินด มินทิสเตอร์อีไทยแลนด์อะไรว่าอย่างเงี้ยเนาะก็บอกเขาว่าฉันคุยกับน้องสาวที่เมืองไทยอยู่ น้องฉันอยากรู้ว่าหยอด ขวดยังไง นั่นยังไงก็ได้คุย กับน้องอยู่ เขาก็เลยบอกโอเคฉันคิดว่าเธอถ่าย นี่ก็เลยบอกฉันไม่ได้ถ่ายหรอกเธอดูได้เลย ก็เลยว่า ให้เขาดูก็เขาก็ ดูนะแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายจริงๆเลย เพราะเราก็รู้เราก็รู้อยู่ ว่า สิ่งไหนที่จะควรเอาสิ่งไหนไม่ควร เราก็รู้ แล้วไม่ใช่ว่าเราจะโห ออกไปข้างนอกนี่ถ่ายตะพึดตะพือถ่ายถ่ายถ่ายจะเอาลงช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น มันถ่ายไม่ได้ อย่างว่าแหละ ดวงใครดวงมันเนาะดวงของแม่พินคงจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอก เพราะมีคนมาเตือนเยอะ เรื่องการถ่ายเนี่ย ถ่าย YouTube เนี่ย เรื่องการถ่าย YouTube หรือถ่ายวีดีโออะไรเงี้ย ดวงแม่ของพินนี่ก็จะแบบจะมีคนมาเตือนกัน เยอะอยู่เพราะว่า คือยังไงอ่ะก็ไม่รู้นะ เขาเตือนเราก็ฟังนะ เราก็ทำตามอยู่ตามที่เขาเตือนอยู่ วันนี้ก็ไปเดิน เล่นข้างนอกก็ เอาขวดไปหยอด เนาะเอาขวดไปหยอดแล้วก็ซื้อของกลับมา เพราะว่า จิตถามว่าทำไมแม่พินไม่แลกเอาตังค์ไว้ล่ะทำไมต้องไปซื้อของ มันก็ได้อยู่นะ แต่ อันนี้ว่าเราก็อย่างว่าแหละเราไม่ใช่เด็กเนาะเด็กมันบางที เห็นเด็กหลายคนอยู่ที่ เขาไม่ซื้อของเขาขอเป็นตังค์เขาจะไปซื้ออย่างอื่นที่อื่นอะไรเงี้ย แต่นี่เราก็ พอดี อยากกินอัน ดูรายการอะไรเนาะ พินก็เลยคิดไป อยากกินลูกเกด แต่บ้านเราก็เรียกลูกเกดนั่นแหละ ก็เลยซื้อมาถุงนึง แล้วก็ ซื้อ ผงฟูมาไว้เผื่อวันไหนอยากทำขนม หรือทำอะไรนี่เลย เผื่อนั่น เพราะว่า แต่มันก็ดีนะผงฟูนี่ เขาอะไรนะ หมักไก่หมักหมูอ่ะก่อนที่เราจะหมักอ่ะเราเอาผงฟูอ่ะ แช่มันไว้อ่ะคือเอาผงนี้ เคล้ากับเนื้อไก่แล้วเราค่อยล้างออก เราเคล้าแช่มันเอาไว้ก่อน ให้เนื้อมันนิ่มฟูขึ้น แล้วก็ ค่อยล้างออกก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าพินของพี่นิ่มตอนนั้นพี่ซื้อมาก็หมดแล้วล่ะเพราะว่าใช้หมดแล้วเพราะว่า พี่นำ มาล้างหมู ล้างเนื้อ ล้างพวกไก่พวกเนื้อพวกหมู เพราะว่าอันนี้มันดีนะผงฟูเนี่ย มันดีตรงไหนรู้ป่ะ ตรงที่ว่า มันล้างเราล้างหมูไก่ เนื้อทุกอย่างได้หมด อัน มันนั่นกว่า มันเหมือน วันก่อนพิมพ์ซื้อ ผลไม้มาจากร้านแขก พิมไม่มีด่างทับทิม ที่ จะล้างเนาะพิมก็ไม่มีด่างทับทิม พิมเอาผงฟูเนี่ยใส่ลงไปในน้ำแล้วพิมก็เอาผลไม้ ล้างก่อน แล้วพิมก็เอามาแช่ แช่สักพักนึงพิมก็เอาขึ้นแล้วก็ล้าง ก็โอเค คือมัน เหมือนว่าเขาไปทำจิต ในสารที่ยาฉีดอะไรนี่นะ เพราะว่าบ้านเราเมื่อก่อนนี้จะล้างผักล้างอะไรเขาใช้ ด่างทับทิมพินจำได้นะว่าพินตอนพินเป็นเด็กนะ ด่างทับทิมเนี่ยแหละ อัน ยังไงอะ จะเรียกแกว่าอาก็ได้นะเพราะว่าแกก็เป็นอาเนาะ พินไปอยู่พี่สาวของย่าอีกที พี่สาวของย่า แล้วก็ลูกของย่าอย่างเงี้ยนะ ก็ไปอยู่กับอา อยู่บ้าน นั่น ก็ แก ย่า แกไปซื้อผักมาเนี่ย ซื้อผักมาจากตลาดน่ะนะตลาดเจ้าพรม ตลาดเจ้าพรมตลาดหัวรออะไรเก่าแก่ละแกก็ซื้อมาเนาะ แกก็มา ซื้อมานี่ อาพี่อา แกเอา ด่างทับทิมแบบเพราะว่าแกซื้อของแกไว้อยู่แล้ว ด่างทับทิมแบบ มานั่นกับน้ำคือล้างผักก่อนล้างแล้วก็ เอาด่างทับทิมมา มาแช่ผัก อีกทีหนึ่ง ไอ้เราก็หลงว่าโอ้ล้างทีเดียวจบเลยแล้วก็ แพ็คใส่ตู้เย็นเลยไม่ใช่แกบอกอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี ล้างน้ำแรกทิ้งไปพอน้ำที่สองเขาเอาด่างทับทิมล้าง แล้วก็แพ็คใส่ถุงแกว่าไงอ๋อเหรอโอ้ พินไม่ ล้างหมูล้างอะไรก็แล้วแต่แกจะล้างด่างทับทิมทุกอย่าง แกบอกว่า ด่างทับทิมนี้มัน สารที่มันตกค้าง เขาเรียกเปื้อน มันจะออกแกว่าด่างทับทิมมันจะไปกัดบอกพินก็เลยอ๋อ เป็นอย่างนี้เอง ก็เลยเข้าใจมาเรื่อย พอเรา นั่นมาพินก็ อยู่กับแกก็สอนพินอะไรอะไร สอนเรื่องทำขนมเรื่องโน้นเรื่องนี้ พินก็ อย่างว่าแหละเนาะแกบอกว่า พิน อยากให้วิชาพิน แต่ว่าพินเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออก อาก็อยากให้วิชาพินที่เลี้ยงตัวเองได้ พินก็อ่านหนังสือไม่ออกเนาะ เพราะว่าพินก็ไม่ได้เรียนนะ อาเขาก็ ให้หนูทำอะไร อาอยากให้ ตัวเองอะ ทำอะไร ที่มันสะอาด แล้วก็ปลอดสารแล้วก็ ไว้จะทำอะไรเนาะทีนี้ นึกไม่ออกที่ไหนได้ แกไปเอา พุทรามาให้เราตำให้ป่นแล้วก็มากวนมาทำพุทรา แผ่นแกบอกห้ามใส่สารกันบูดห้ามอะไรปลอดสารนะแล้วไปขาย โอ้ยเป็น ที่ได้ได้โอ้เป็นอย่างนี้แล้วเหรออ่ะเออแน่ๆพุทราบ้านเรามันเยอะแกว่าพุทราไม่เล็กอะ พุทราลูกเล็ก นี่ก็ ตากให้แห้งเก็บตากให้แห้งแล้วก็มาตำป่นแล้วก็ไป อวยกับน้ำเชื่อมให้มันแล้วก็มาอัดเป็นแผ่นเพราะว่าแกมี อัน มันเป็นคล้ายๆกระบอกขนาดนี้แหละแผ่นประมาณนี้แล้วนะ เท่ากระบอกคือเอาลงไปปุ๊บแล้วก็อัดให้มันเป็นแผ่นแผ่นแผ่นแล้วก็ไปตากแดด ตากแดดแล้วก็ แกก็จะเอาผ้าบางอ่ะ หรือไม่งั้นก็มุ้งที่แบบไม่ได้ใช้แล้วมุ้งขาดขาดอ่ะก็มาตัดเป็นแผ่นมาคุมอันกระด้ง ตากแห้ง นั่นแหละไปขายเขา แผ่น ละสลึง พี่ก็ไปขายที่โรงเรียนมั่งขายที่บ้านมั่ง เข็นรถไปตอนนั้นก็ปั่นจักรยานมันยังไม่เป็นรถ ก็ได้แฟนคนที่สองนี่แหละ บอสซื้อจักรยานให้ <laughs> สอนปั่นเป็นฉลาดขึ้นมาหน่อย นี่แหละชีวิตพินไม่ใช่ว่า สบาย ก็ไม่เชิง จะลำบากก็ไม่เชิง อยู่ในทางปานกลาง เรื่องรวยเรื่องอะไรอะพินก็ไม่ได้รวย เพราะว่าพ่อแม่พินอะก็ไม่ได้คนรวย คนจน พ่อแม่บอกว่า พ่อพินบอกว่า คนเราจะรวยก็ต้องหมั่นทำหมั่นขยันหมั่นทุกอย่าง พ่อพินอะ แกสอนพินอย่างนั้น ต้องหมั่นอดทน ทำอะไรก็ต้องมีการว่าอดทน นี่แหละพินถึงบอก พินไม่มีความรู้อะไรมากมายหนังสือพินอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ว่า พิน จำ ใช้ระบบความจำ หลักจำ ไอ้ที่ เขียนแต่ละอย่างละอย่าง ก็ Google เขียนให้บางทีก็ Google ก็งงแงที่ Google มาว่า เมื่อวานนี้ก็ให้ Google เขียนอะไรเนาะงงแง เขียนเพี้ยนไปอีกเลยบอกโอ้ยังเศร้า เราแหละพูดเพี้ยน Google ก็เลยเขียนเพี้ยน ทุกวันนี้พิน ถามว่าแม่พินได้เงินมาจากไหนก็ได้เงินมาจากแฟนคลับดูมั่งเนี่ยแหละ YouTube แต่ก็ มันไม่มีอะไรมาช่วยเลยรัฐเลิศอะไรก็ไม่ได้จะช่วยเพราะวิ่งมาจนเหนื่อยแล้ว วิ่งไปหาตังหลวงตังอะไรแล้ว จนเหนื่อยแล้ว ก็ไม่ได้ช่วย อยู่กับลูกสาวนี่แหละ แล้วก็ได้เงิน พี่เขาอ่ะมีพี่คนไทยคนนึงเขาจะบอกว่า พิน วันนี้ว่างไหม ว่าง พรุ่งนี้ว่างไหมอะไรเงี้ยแกจะถามเราเนาะเราก็บอกว่างพี่ งั้นเดี๋ยวมาทำงานนะ มาแทนพี่ก่อน นั่นแหละก็ไปแทนแก แทนแกก็ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ วันไหนที่แกบอก วันนี้พี่เหนื่อยนะมาแทนพี่นะ นั่นแหละ เองก็ได้งานได้เงินตรงนั้นพอได้ใช้หน่อย ได้อยากซื้ออะไรก็ซื้อนะ เพราะว่าเรา ไม่กล้าขอแบบไม่ใช่ไม่กล้าคือไม่อยากรบกวนลูกไงไม่อยากขอลูก เพราะว่าเขาก็ ค่าใช้จ่ายเขาก็ เยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากรบกวนเนาะ เราก็ได้เงินจาก YouTube มั่งเงินจากพี่เขาให้ไปทำงานมั่งก็ใช้อย่างเขียมเพราะเราก็ใช้เงินอย่างเขียม อะไรเงี้ย ถ้าลูก เขาอยากจะทำกับข้าวเขาก็จะบอกแม่ไปซื้อนี่ให้หนูหน่อยแล้วเขาก็โอนเงินให้ โอนเงินให้เรา วันก่อนเขาก็โอนมาให้200ให้ไปซื้อไก่ แต่ซื้อไก่ก็ไม่หมดถึง200หรอก แต่เขาก็โอนใส่ให้200 ถ้าเขาอยากไปทำอะไรกินกับเพื่อนเขาเงี้ยเขาก็จะสั่งเราให้เราไปซื้อให้แล้วเขาก็โอนให้เราเงี้ยน่ะ ที่ไปเที่ยวเรือกับแม่ยายน้อยก็นั่นก็แม่ยายน้อยเขาออกเงินค่าเรือให้ เป็นไม่ได้ออกอะไรเลย อันแม่ยายน้อยแกออกค่าเรือให้ เพราะว่า ไปถือของให้แก ไปถือ พวกเหล้าพวกเบียร์ให้แก ไปเป็นอะไรอะ เป็นเพื่อนโอ้ยสมองเนี่ยสมองไปแล้ว โอ้ยยิ่งพูดยิ่งเลอะเลือน เดี๋ยวพินจะออกไปข้างนอกไปดู ของข้างนอกสักหน่อยหนึ่ง ห้องเก็บของตรงเนี่ย เนาะแล้วก็แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ